อาหารที่ดีสำหรับคุณเป็นยังไง
เวลาเลือกอาหารอะอันดับแรกเลยอะก็คือรสชาติ ถ้ามันไม่อร่อยอะเราก็จะไม่กินกับสิ่งนั้น การที่เรากินรสชาติอร่อย มันทำให้เรามีความสุข คือนอกจากความอร่อยแล้วอะมันเป็นเรื่องของคุณประโยชน์ว่าส่วนผสมต่างๆ หรือ ingredient ต่างๆ มันดีต่อร่างกายเรายังไง ถ้าอาหารอะไรที่เราตรวจสอบได้ อาหารอะไรที่เรารู้แหล่งที่มา เราเห็นความจริงใจนั้นนะเราก็อยากจะบริโภคสิ่งนั้นด้วย มันสบายใจอะที่จะกินมัน ยิ่งช่วงนี้ชิต้าดูแลตัวเองมากขึ้นอะสิ่งที่จะกินเข้าไปอย่างน้อยมันก็ไม่เอาไปทำให้เกิดผลเสีย เอาให้ได้น้อยที่สุดแค่นั้นก็พอแล้ว
ด้วยเดี๋ยวนี้ค่ะ สังคมเรามันเปลี่ยนไปเยอะมาก ทั้งฝุ่นทั้งควันทั้งมลภาวะมันเยอะไปหมด ซึ่งอาหารเองอะก็มาจากหลายแหล่งที่มามากๆ ถ้าถามถึงอาหารที่ปลอดภัยสำหรับนัดอะหนึ่งคือจะต้องเป็นแหล่งที่มาที่สะอาดก่อน แล้วยิ่งความปลอดภัยในสมัยเนี้ยก็เป็นเรื่องสำคัญกับร่างกายมากๆ อย่างนัดเองอะทำงานทุกวันตั้งแต่เช้าถึงค่ำเพราะงั้นนะคะสิ่งที่นัดจะเลือกได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของอาหารการกินที่เราต้องกินมันทุกมื้อกินมันทุกวันค่ะ ก็เลยจะค่อนข้างใส่ใจกับเรื่องอาหารเนี่ยเป็นพิเศษเลย
สำหรับวัตถุดิบที่เราคัดสรรมาเราก็ให้ความใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญตั้งแต่วัตถุดิบหลักก็คือเนื้อปลาเราก็เป็นเนื้อปลาทะเลนะครับที่มีโปรตีนสูง แล้วก็มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับไปจนถึง วัตถุดิบอื่นๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงรสซอสนะครับน้ำตาลแล้วก็รวมไปถึง แป้งมันสำปะหลัง
ขนมนมเนยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะมีส่วนประกอบคือแป้งมันสำปะหลัง
เมื่อครั้งก่อนที่มาใหม่ๆก็ได้ท่อนพันธุ์มาแล้วก็เตรียมดินแล้วก็ปลูกกันไปตามภาษาชาวบ้านชาวเมืองที่เขาปลูกกันในเขตนี้ค่ะ
ครั้งแรกโรคเยอะเลยครับ มีตั้งแต่โรคเพลี้ยแป้งประเทศไทยช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นหิมะเลยเนาะ ทีนี้หลังจากนั้นหายมาเอาเป็นโรคใบด่างอีก
ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวที่เราซื้อตามตลาด เราก็จะต้องเพิ่มปุ๋ยขึ้นทุกปีทุกปีครับ
ก่อนที่เราจะปลูกมันสำปะหลังใช่ไหมคะเราก็จะต้องเลือกสายพันธุ์ว่าพื้นดินบ้านเราเหมาะสำหรับสายพันธุ์อะไร
สายพันธุ์แรกก็มีเกษตรศาสตร์ KU แล้วก็มีห้วยบงให้ผลผลิตสูงแล้วก็น้ำหนักดี มีเปอร์เซ็นต์แป้งที่ดีนะครับและดูแลง่าย มาที่สองก็เกี่ยวกับเรื่องดินนะครับ ดินบ้านเราในพื้นที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาส่วนใหญ่ จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ เราจะต้องปรับสภาพดิน โดยใช้วัตถุอินทรีย์จากธรรมชาติ ดินก็จะมีความอุดมสมบูรณ์และชุ่มชื่น
ใช้ปุ๋ยหมักมั่งปุ๋ยพืชสดบ้างปอเทืองมันจะได้ลดต้นทุนแล้วก็มันเพิ่มผลผลิต แล้วก็เราก็จะไม่ค่อยมีสารเคมีที่มาทำลายต่อสุขภาพของเรานะคะ ทางบริษัทสงวนวงศ์นี้เขาก็ มีโรงแป้งใช่ไหมคะ
สงวนวงก็รับซื้อมันของเรา ทุกแบบแล้วก็ทุกพันมัน ราคาที่เขารับซื้อเราก็เป็นราคาที่เป็นธรรมครับ
ธุรกิจยั่งยืน อันนี้เป็นหลักคิดอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคนเลย คุณพ่อจะสอนรุ่นเราตลอดเลยว่า ให้ดูแลชาวไร่ให้ดี โรงงานเนี่ยถ้าไม่มีหัวมันป้อน มันก็คือเศษเหล็ก โรงงานหนึ่ง มันไม่มีเส้นเลือดมาหล่อเลี้ยงโรงงานให้เติบโตได้ ด้วยความที่แป้งมันสำปะหลังเนี่ยมันจะเป็น ingredient หรือเป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตสินค้าที่หลากหลายต่อไป เราก็เอามุมคิดของลูกค้าว่าเขาต้องการวัตถุดิบที่มีคุณภาพในเวลาที่เหมาะสมและสม่ำเสมอตลอดทั้งปี เพื่อให้โรงงานเขาเนี่ย run ได้ เราจะเป็นคนกลางเพื่อ manage ให้เส้นของ supply เส้นนี้เนี่ยสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ถ้าเราได้วัตถุดิบที่ดีนะคะยิวในการผลิตเราก็จะดีขึ้น เราก็เลยเกิดโปรเจกต์นะคะที่จะช่วยเหลือชาวไร่ เราไปให้ความรู้ชาวไร่เพื่อให้เขาเนี่ยประกอบอาชีพมันสำปะหลังเป็นอาชีพ
วัตถุดิบเนี่ยเป็นหัวใจหลักของเราทำให้เราจำเป็นต้องมีเครือข่ายที่มั่นคงนะครับ ฝ่ายเราเราเรียกว่าฝ่ายเกษตรสัมพันธ์ ทีมงานเกษตรสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีแปลงของตัวเอง เป็นแปลงทดสอบแปลงเรียนรู้กับอาจารย์ที่ปรึกษา นะครับแล้วก็กรมวิชาการเกษตร มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ ทดสอบพันธุ์ ทดสอบเทคโนโลยี ทดสอบดิน ทดสอบปุ๋ย แล้วก็พวกบรรดา ศัตรูพืชต่างๆนะครับ ว่าจะมีการควบคุมดูแลได้ยังไงบ้าง ก่อนจะนำไปเผยแพร่ให้ชาวไร่
บริษัทเขามาตรวจดินเขาก็มาที่ไร่นะครับขุดดินเอาไปแล้วก็ไปตรวจพอไปตรวจแล้วเขาก็จะให้ปุ๋ยตัวอย่างมาที่มีคุณภาพตรงกับดิน
แล้วก็แม้แต่กากที่เกิดจากการหมักไบโอแก๊สแล้วเนี่ยเราก็เอาไปคลุกเคล้าแล้วก็ทำเป็นดินแจกจ่ายให้เกษตรกรกลับไปไล่
อย่างที่บอกอ่ะบริษัทสงวนวงศ์เนี่ยช่วยเกษตรกรใช้ปุ๋ยพืชสดปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักช่วยทุกเรื่องนะคะว่าทำยังไงก็ได้ที่อยากให้เกษตรกร ลดต้นทุนและมีรายได้
การที่ได้มาทำงานกับเกษตรกรนะคะ เป็นสิ่งที่ชอบด้วยค่ะ ชอบที่ได้เห็นเขาปลูกอะไรสักอย่างแล้วทำให้เขามีรายได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะก็อยากเห็นเขาอะค่ะมีผลผลิตที่ดีขึ้น แล้วก็เขาสามารถเลี้ยงครอบครัวเขาได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
จากการที่วัตถุดิบเนี่ยเขาโดนปลอกออกใช่ไหมคะ เปลือกมัน พอมันผ่านไป 2-3 วันมันก็จะ ferment เพราะมันมีแบคทีเรีย มันก็จะส่งกลิ่นรบกวนชุมชนรอบด้าน เราก็เลยเกิดโครงการ Waste Management คือทำโรงงานไบโอแก๊ส
เราได้ร่วมมือกับทางบริษัทอเมริกันจัดการปัญหาเรื่องของกลิ่นจากน้ำเสีย โดยสร้างเป็นโรงไบโอแก๊สแล้วก็ขึ้นโครงการที่ 2 เป็นโรงไบโอแก๊สจากกากมันสำปะหลัง สิ่งที่เราได้จากทั้งสองโรงนี้ก็คือเรื่องของไบโอแก๊สซึ่งเอามาทดแทนน้ำมันเตาเราก็นำไปผลิตกระแสไฟฟ้า นอกจากนี้เรามีการติดตั้งโซลาร์เซลล์เราอยากจะสะท้อนว่าเราสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืน
สงวนวงอุตสาหกรรมให้ความใส่ใจนะคะในการผลิตสินค้าอาหารแป้งมันสำปะหลังเนี่ยค่ะเพื่อจะส่งต่อให้ Vita Balance นะคะแล้วก็ส่งต่อให้ PM Food เนี่ยตามมาตรฐานโรงงานอาหารที่ถูกต้องเลยค่ะ
ทางเรามีความมุ่งมั่นในการที่จะดำเนินธุรกิจโดยหาซัพพลายเออร์ที่มีคุณภาพระดับสากลไปถึงลูกค้าที่ทำผลิตภัณฑ์อาหาร เรามุ่งมั่นที่จะคัดเลือกวัตถุดิบที่มีมาตรฐาน ซึ่งประกอบด้วยการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับการใช้ทรัพยากรที่มีคุณภาพ รวมถึงวัตถุดิบที่ทำให้ผลิตภัณฑ์อาหารเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพต่อสุขภาพนะครับก็ในส่วน PM Food นะครับก็เราก็รู้จักกันอยู่แล้วในนามของทาโร่นะครับผมเองก็ทานอยู่แล้วเป็นปกตินะครับเราเองก็มั่นใจในคุณภาพของสินค้ารวมถึงเราก็มองสินค้าเนี่ยนอกจากเป็นขนมแล้วก็ยังมีประโยชน์ด้วย ก็เลยทำให้เราเองมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสินค้าร่วมกันกับทาง PM Food นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของ การมาพัฒนาสินค้าร่วมกันนะครับ
เราทำงานใกล้ชิดร่วมกับคู่ค้าที่เป็นผู้ผลิต และส่งวัตถุดิบให้กับเรา ทั้งสองบริษัทนี้ก็ร่วมกันพัฒนาวัตถุดิบ ให้ได้ตามมาตรฐานของ PM Food เพื่อนำมาผลิตสินค้าทาโร่ สำหรับสิ่งที่เราดำเนินการมาทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับ เราก็ให้ความใส่ใจในทุกๆขั้นตอนของกระบวนการผลิตนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับอาหารที่เป็นประโยชน์ มีความปลอดภัยเพื่อสุขภาพของผู้บริโภคทุกๆคนนะครับ
เรายังมุ่งมั่นและไม่หยุดที่จะร่วมมือทำงานกับคู่ค้าและห่วงโซ่ทุกส่วน เพื่อพัฒนาขยายความร่วมมือ เพื่อมาตรฐานการทำงานที่ดีขึ้น สู่การร่วมกันผลิตสินค้าที่มีคุณค่าทางโภชนาการ สร้างอาหารที่ดีให้กับผู้บริโภค เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน